ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ້ ມື້ນີ້ມາກິນຕຳເຂົ້າປຸ້ນນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຈ່າມເອັນ ຂຽບໝູ ตำหมี่ ต้มเลือดพี่น้อง ซื้อมาสู่เอื้อยอ้นใหญ่กินพู้น กับน้องเมฆพี่น้อง มามาพี่น้องกินนำกัน
พี่ของใครอยู่ไปนำ ให้ก็เจ้าเนี่ยสตางค์มาก็เลียว
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มากินนำกันนะพี่น้องเด้อ
กินตำพี่น้อง
กินตำ ตำข้าวปุ้น ตำหมี่ น้องเมฆก็อยู่นอกนะ มานะสลา เออ ตำหมี่มานะ
เดี๋ยวเข้าไป
มาแม่ มาแม่
เดี๋ยวนอกก่อน
สบายดีพี่น้องไหน
เค็มแกงห่อก็ได้
พอดีข่อย
พอดีบ่
ขนาดแสดง เซอร์เขาก็ยังว่าเค็ม
เจ้ากินเค็ม
บกอันน่ะเจ้าน่ะ ไม้น่ะกินได้บ่ไม้อันห่า
เอาก็กินแล้วบ่ะ เผ็ดบ่นะ กินน่ะ
ข่อยกินแล้วข่อยย่ำน่ะมันหืนๆ ข่อยละคายออก ข่อยมันหยังอันนี้คือหืนๆ ว่ะ
ก็ย้ำกินซี้นกินเนื้อมันก็คายทิ้ง
เอาล่ะ ข่อยหาลืมกิน เจ้าให้นะ
ก็เป็นอะไร
ยังอยู่ในหมกอยู่คือเก่าเลย ยังบ่ได้แกะ
แล้วใส่ตู้เย็นไว้บ่เป็นหยังนะ
บ่ได้ใส่
แล้วก็อุ่น
บ่ได้ใส่ครับ
บ่ใส่มันก็บูดหรอก
บูดหรอ บ่บูดเนาะ
บ่บูด บ่บูด ของเฮาก็ยังบ่ได้ใส่
ผักบัวไว้ก่อน
ของเฮายังหมกหนึ่งอยู่ บ่ได้บูด
ลืม ยังบ่ได้ซิมจ้ะ ว่ารสชาติเป็นไงเลย
คือเจ้าสิว่าจางหั่นน่ะ
จางข่อยว่า
คือเจ้าสิว่าจาง
ถามว่าแซ่บบ่แซ่บ
หัวลายไปขายหมากนัด
ครั้งแรกในชีวิตกินค่ะ
หัวลายไปขายหมากนัด
แผ่นหนึ่ง อย่างนั้นแผ่นหนึ่งมันยังสิออกเอา
นั่งพี่
หัวลาย หัวลาย บ่ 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 โอ้ บ่ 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 บ่
เห็นสลัดครับ
อยากแซ่บ โดยสบายดี มากินตำข้าวปุ้นนำเพิ่น
ไปแม่ บักน้อยๆ ไปกินตำข้าวปุ้นนำเขา ไปแม่
แล้วนี่ครับ ไผก็สบายดี สาวดาก็ดี กล้องในทวิตเดียวนี่ก็สบายดี สาวดาก็
ครอบครัวสบายดีพี่น้องเอ้ย
กินแล้วจะไปหาถ่ายดินถ่ายดอนพี่น้อง
ต่อเราอีกล่ะ ต่อเรามัน 180,000
ต่อแล้วบ่ได้
ต่อแล้ว
มันอยู่ใน
อยู่ในก็บ่ได้
ซิดคำเดียวเลย
คำเดียวเลย ขาดเลย
ขาดเลย ขุดเลย
เอาก็เอา พอเดียวเลยเนาะ
เอาก็เอา เอาก็ยา
ก็คักขนาดเลย แกงหน่อไม้สุดยอด แซ่บ
อืม ผัวจะกินเค็มแสดงว่า
มาเรากิน
เข้าเนาะ
มือนักเนี่ยจักหน่อยยิ้วเขาในตอนเห็ดนะ
ขายลักหัวตัวนี้จิ้ว แม่นบ่ ขายลักหัวตัวนี้ที่
เออ
หัวมันก็ฟังเดียวเนาะเอ้าจันมันก็เป็นอันทางหน้าเวอร์ทางกุลอัน
หอม
หอมกัน
ทั้งหน้าเวอร์ทั้งก้นหอมมันก็บ่เสมอกัน เป็นหนึ่งตัว
ดีแล้วเขาว่าอันเขาว่ายังก็คือท่งเงินท่งคำ มันเป็นจังนั้น
ทงเงินทงคำหาทั้งทั้ง
มันเป็นท่งเงินท่งเงินท่งคำในทางหน้าหอมเนาะแล้วทางกุลเวอร์
อืม
ท่งเงินท่งคำ
คือแบบดินอ้นมา
เออคนจีนก็อันกระทือดิมันก็ อ่ะมันหอมฉันจะบรุษแต่ก็น้อยๆเลย
ปุ๊บเพื่อนจะปุ๊บย้อนออกมาหลายปุ๊บปุ๊บปุ๊บยึดกกไม้ไป พอดี เฮ็ดหน้าบ้านมันกว้างๆมีเวียกมีงานมันสบายมันหยังดอก
ปลุกยับไปข้างหลังเพื่อนจาน
อืม
ตรงหาบ้านได้
ไปปุ๊กอัน หยอดมาพี่แหละมันบ่ได้ มันแคบ ให้มีหน้าบ้านหลายๆเวลาเขามีเวียกมีงานเฮ็ดหยังก็ได้ ต้องคิดใจกันนั่นแหละ เพราะว่าทางหลังบ้านเขาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยทางหลังบ้าน
นั่นแหละ จะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรใช่
เลี้ยงมันก็เลี้ยงยากนะหลังบ้าน จงเต็มหัวมา ประมาณมอง อันน่ะ
เอาภายในดินมันแปลนอยู่บริถากในทางมันจะเห็ดหัวเนาะ
บริหารเหรอ
ดินเฮายังว่ามันหกนะ
มีแต่เห็ดตูบอยู่
เห็ดตูบอยู่เอา
เฮ็ดซ้ำนี่เด้สิยากอีหยัง
แต่ว่าดินเฮาว่ะ
ดินเฮาแหล้วเนาะ
บ่ได้อายปากเลยว่าดินเฮาว่ะ
เนี่ย
ดินเฮาได้อ้นน้อย
คือสิยากหยังเฮ็ดซ้ำของ
อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อสิได้ข่าวดีแล้ว
เฮ็ดซ้ำเฮ็ดซ้ำเฮือนซ้ำแปงนี่ก็ได้
ให้เขามีลูกก่อน
อือ
บุญหล่นทับอ้นน้อยอีกแล้ว อืม
เอา เพิ่นบอกเขาว่าจัดสาก ก็ว่าเจ้าจัดสากมันบ่
ความจริงเนาะ
ความจริง
ประสาทจะถึง
ยังไม่ได้เข้าจะมาแทงฮะน่ะ
มือบ่วางเงิน
เฮากับคำ เพิ่นบ่ยื่นมือมาซอยเฮากับ บ่ได้ดอก
ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆ
ทางชีวิตเนาะ
แต่ว่ายังบ่เว้าดอกว่าอีหยังเนาะพี่น้องรอมือซะก่อน
ฮอดมือฮอดงามพี่น้องเนาะ
ดีใจนำ
ราคาเดียวกับเมกนี่น่ะ
ราคาเดียวกับเมฆอะ
200,000ราคาเดียว มาแล้ว
หัวเขาแล้วเป็น เอาเลย
มันตื้นรถนะหมูยารถมันเป็น
เอาเลยไปนะ
เหตุการณ์บักแพนด้า เออแนวนั้นแหละ
ร้อนหันเพิ่นสิเข้าได้บ่หัน
ได้
มาพี่น้องสแปง พากันมาสู่เพื่อนเราพี่น้องเออเราก็มาอยู่ มากินเกลือเจ้าของนะ
เฮายังอยู่นี่ก็ เฮาอยู่นอก
มากินข้าวกินน้ำอยู่เพื่อนเราเราไปอยู่ มาหากลับมา
จักเจ้าของบ้านเลยหนีไปทางไหน
เอาลูกเต้า
มีแต่แขกอยู่บ้าน
เจ้าของบ้านบ่อยู่
อืม
น้องลุงก็มาเหรอ
เอาใส่มือเซาคือไปช่วงน้องลุงซะนะ คือบ่ปันเข้า
ซื้อเลขหมู่บ้าน
ไปกินข้าวมาแล้วเด้อ
กินข้าว
ซื้อเลขว่านซื้อ53ไปออก54
นี่ก็ซื้อหาซ้ำคือกัน โอนก็ซื้อ
ซื้อ53ไปออก54
มันย่านให้เฮาถือ
ยาแล้วกันบ่ซื้อแล้วกันนะวะ กันบอกผู้อื่นนะคือถือดีแท้ๆได้กัน
นั่นแหละ
ซื้อเองระบ่ถือก็เถื่อ
บ่ถือจะเป็นหยัง
ยังเกือกับบ่เซากันยัง
จัก
มากินข้าวทั้งว่า
เมื่อแล้วลูกสาวข่อย
บ่เห็นแม่ติ
บ่ได้เห็นแม่บ่จัก
ลุงเอ้ย ลุง
กลายว่า
บ่เห็นแม่ได้
บ่เห็นนาลีดา
ลุงเอ้ย มาพี่ก่อนลูก
ซื้อ53ไปออก54แต่ว่า
น้องกระป๋อง
ว่าเนี่ย แม่นั่นน่ะถือได้มาค่ะ ถ้าคือ แม่ลูกอ่อนนี่ได้ตุ้ยนั่นฮะ หรือว่าคือเทือนค่ะ
อ่า
4,000ผู้ลูกอันให้ดุๆนะ
มันไปยังถือ
โอ้กระบาบลานเอาเลยมา
เขาเอาเป็น
บ่เห็นแม่มันก็ยังสู้ไป
บ่เห็นแน่ๆเออ ว่าต้องคือแบบคู่เฮานะ
อ่าหัวลายหัวลายหัวลาย มือเปื้อนมือเปื้อนจับไม่ได้
มาชิมตำ
จับไม่ได้ จับไม่ได้
สบายดีแม่
โอ้ย
สบายดี
สบายดีค่ะว่า
มา โอ้ยสบายดี
คุณเบาเต้
สบายดีบ่ดี
สบายดี
พ่ออุ้ย
สบายดีป่ะลุง
มีมาตัวเดียว
ทุกมือหนึ่งสบายดี
สบายดีพ่ออุ้ย
สบายดีป่ะลุง
เลยนะ
ทุกมื้ออะไรเรื่องเยอะเลยเสร็จแล้ว
สบายดีผู้คน
สบายดีทุกคน
น่ะ
อีหยัง
อันนี้เด้ ใหญ่มากกูจะมันด่าแล้วอันนี้นะ
อีหยัง
งามเอ้ยไปน้ำกูบ่ได้มันสิว่าอีกแล้ว ว่า
อีหยัง
งามเอ้ยด่าเลยมันสิว่าแล้ว
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง
บาย อ่า